มันไม่ต่างอะไรกับควาย ลุงกับป้าทุกวันนี้ไม่ต่างอะไรกับควายที่เอาอะไรอะมงกุฎเอาชฎาไปสวมหัวควายอ่ะ เข้าใจไหม ไม่ได้ด่าแต่เปรียบเทียบให้ฟัง <laughs> แล้วสุดท้ายมันก็จะจูงไปซ้ายก็จะจูงไปขวา เข้าซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าขวา แค่นั้นเอง สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วก็มาบอกว่าบ่มีเงินข่อยบ่มีเงินสู้คดีนะ เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี ข่อยบ่มีเงินสู้คดีเขา ไม่มีเงินสู้คดีเขา ใส่ล่ะ ผู้ใดน้อสิเห็นอกเห็นใจน้อผู้ใดสิเห็นหัวนมข่อยแน่น้อ พี่น้องเอ้ย อืมอีหลี เฮ็ดจั่งใดน้อสิสู้เขาเฮ็ดจั่งใดน้อสิมีเงินข่อยก็บ่มีเงินข่อยก็บ่มีเงิน เป็นตาลิโตนคักเป็นตาลิโตนแน่พี่น้องเอ้ย ลูกเต้าเหล่าหลานข่อยก็มีอยู่ส่ำนี้ เออข่อยก็บ่มีหยังหลายดอก มีรถตู้คันละล้านสี่มีรถกระบะ มีบริษัทน่ะ บริษัทน่ะ บริษัทมนอม ลงทุนไปก็บ่มีเงินหลายบ่ลงทุนไปล้านกว่าบาท พี่น้องเอ้ยข่อยบ่มีข่อยบ่มี บ้านข่อยก็โอ้ยหรูเลิศสมัติมีกำแพงพร้อมข่อยก็บ่มี ก็ติดแอร์นั่นล่ะก็ติดแอร์ไปซั่นล่ะ เออ ก็ติดแอร์ไปข่อยก็บ่มีแม่ซุมเจ้า เอฟ ซี เห็นใจข่อยแหน่ เห็นใจข่อยแหน่ โอนเด้อบัดเนี่ย <laughs> เอา เอฟ ซี เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ็ดจั่งใดซุมเจ้าเห็นใจข่อยบ่เนี่ย โอนให้ข่อยแหน่อืมโอนให้ข่อยแหน่คนละห้าบาทสิบบาท ก็ยังดี ผมว่าไม่ใช่มั้งไม่ใช่ไม่ใช่หือหือบ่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 แม่นบ่แม่นบ่ถูกแล้วบ่ถูกต้อง